สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรไสว มาแต่เช้า เจอของดี เห็ดโคนนะฮะ เห็ดโคนปลวกหรือเห็ดปลวกนะครับ เจอดีมากๆเลย การทำสวนในระบบ นิเวศวิทยา หรือทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย การไม่ฉีดสารเคมีจะทำให้ ธรรมชาติจะตอบแทนโดยพวกเห็ดโคนเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดโคนเล็ก ลองขุดดูต้นนั้นอ่า นี่เห็ดโคนเล็กนะครับ การขุดนี่คือว่าต้อง พยายามถือ ถือ โคนต่ำสุด อ่า นี่นะกำลังตุมๆพอดี ปีนี้โชคดีนะ ปกติจะดอกบานลืมไป เนี่ยครับ อ่า เห็ดโคนนะครับ ที่สวนมีเห็ด มีจอมปลวกอยู่จำนวนมาก คนอื่นเขาไถ ไถจอมปลวกทิ้งอ่ะ แต่ของผมเนี่ยอนุรักษ์ไว้ นะครับ ปีหกเจ็ดเนี่ยถือว่า เป็น ชุดแรกของปีนะฮะ แหม่ตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเลยปีนี้ เห็ดโคนหรือเห็ดปลวกก็อยู่รอบปลวกเลยครับ ชื่อเห็ดปลวกก็น่าจะดีนะฮะ ที่บานก็มี ที่บานแล้ว ที่สวนไม่มีการฉีดสารเคมีนะ เช่นสารกำจัดหญ้า ไม่มีฮะ สภาพ สิ่งแวดล้อม ดินน้ำลมไฟที่สวนนะ จะปลอดจากสารพิษทุกชนิด ไม่มีการฉีดพ่นสารเคมี ก็ธรรมดา มีบานบ้าง แต่ที่ตูมอยู่ก็เยอะ การทำเกษตรอินทรีย์นะ ที่ปลอดสารเคมีก็ธรรมชาติจะตอบแทน ให้อย่างดี ที่สวนทุกปีครับ จะได้กินเห็ดโคน ทุกปี ทันบ้างไม่ทันบ้าง หมายถึงว่าบางทีดอกบานเน่าใช่ นะ ไม่ทันได้เก็บ ปีนี้เช้านี้นับว่าโชคดี ก็ การทำสวนในระบบอินทรีย์นี่ก็ มีผลตอบแทนที่ธรรมชาติให้มา ก็ถือว่าคุ้มค่า ให้ผลตอบแทนทุกปี เป็นหนี้บุญคุณธรรมชาติ ที่สวนไอ้ของคนอื่นเขาไม่ ไม่เจริญเติบโตเช่น ผักกูดผักอะไรเนี่ยฮะ เพราะผักกูดนี่จะมี เซนซิทีฟหรือว่ามีผลมีผลต่อ การกระทบต่อการเจริญเติบโตนะฮะ วันนี้น่ากลัวทั้งวันไม่ต้องทำงานอื่นแล้ว ไม่รู้ยายฉิมอยู่ที่ไหนนะจะมาช่วยเก็บเห็ดที่สวนเกษตรไสวซะหน่อย สวัสดีครับ ก็คง มาพูดคุย ด้วยความภาคภูมิใจเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ